MAX4 แก้ยางหน้าตาย แก้ยางไตนึ่ง น้ำยางไหลดีไหลนานไหลทน เปลือกยางนิ่ม แก้ปัญหายางหน้าตาย ลองใช้ดูครับ ไม่ใช่สาร อันนี้ 1251
ไอ้นี่น่าจะปลูกอันนี้ปลูกปีที่สามปีถัดมานั่นเนี่ย
เหรอฮะ
ฟังพุ่น
นี่ประมาณกี่ปีแล้วครับเนี่ย 251
ฟังที่ติ๊กปลูกเอ้ยไอ้กรีดนั่น
ไอ้นี่น่าจะปลูกปี52
ปี52
ไอ้พวกนั้น51มิถุนาสิงหาและอันนี้มา52
251เปลือกเขานุ่มดีนะเปลือกเขาชื้นดีนะ
ครับ
เปลือกเขา อมความชื้นดี
มืดฟังหยังบ่ได้ฟังหยัง โอ้
หลังพ่นMAX4ฝาเขียว ทิ้งไว้ประมาณ1ชั่วโมง ตอนนี้ลองกลับมาดูและลองกรีดดู ปรากฏว่า น้ำยางออกดีครับหยดติ้ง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 เลยครับท่านผู้ชม ฝาเขียว ในการฉีดพ่น หลังฉีดพ่นประมาณ1ชั่วโมง ปกติผมจะให้ฉีดพ่นทิ้งไว้1วัน แล้วรุ่งขึ้นถึงจะมา กรีดนะครับ แต่ตอนนี้ผ่านไปประมาณชั่วโมง ผมได้กลับมาทดลอง เปิดกรีดดู ช่วงเวลาบ่ายโมง ปรากฏว่าน้ำยางไหลหยดดีมากครับ นี่แค่ชั่วโมงเดียวนะครับท่านผู้ชม สรุปว่าผมไม่ใช่สารเร่งนะ เป็นสารบำรุงหน้ายาง
สวนเลยไหม
ลองดู
คนเขากรีดเป็นเห็นบ่ คล่องมาก
โอ้โหอยู่ติ้งๆเลยอ่ะ
เออเพราะเขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
เออจริงๆเลยอ่ะจริงๆแล้วเนี่ย
แต่เพิ่นยังว่าเพิ่นเอาของฝากมาให้
บ่ายโมง
ตัดมา 20
กับเอียงก็ได้
กับแม็กโฟครับบ่ายโมงครับอุดรบ้านดุง
บ้านรวยอยู่
บ่ายโมง
โอ้ยติ๊ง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 โอ้ตายละยางกู้
โอ
หยอดมือนานเต็มโป๊ะเต็มโป๊ะ
ให้กูกินอีกใช่ปะ
โอ้
ดูไหม
เนี่ยเอาต้นที่ไม่ออกดู
ดองน้ำส้มไว้เดี๋ยวให้ตีมันกินให้ไหม
ได้ไหมต้นที่ไม่ออก
เออ
เอาละมันได้เต็มโป๊ะแล้ว
เอาละ
เอาแนวเมื่อยมาฝากดิเนี่ย
อืม
เนาะเจ๊ บ่จับหน้ายางแค่เม็ดไม่จะแลนออก
บ่ายโมงครับหยดดีมาก
ให้สองคนเขาพอได้ทั้งสองคน
ถอยแล้วมี ดมันถอยแล้วมีดเพิ่น
มีดอุทัยลาเฮาได้แข้งทิม
แม็กโฟ
มีดมันย่านแล้วมันว่าพ่อแล้ว
กับ แม็กโฟสามสหายฉีดต้นยาง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี สวนของคุณพี่สุชาติครับ
จักเจ้าท่าใดเนาะเจ๊
เวลาบ่ายโมง ทดสอบการกรีดยางช่วงเวลาบ่ายโมงตรง ออกดีมาก ปกติเขากรีดกันไหม